เราในฐานะผู้สอนเนี่ยที่น่าจะเป็นบทบาทที่โดดเด่นคือในเรื่องของการเป็นผู้อำนวยการมากกว่า
อ่าครับ
มากมากกว่าที่จะลงไปสอน
ครับ
เนาะเพราะว่าความรู้เท่ากันน่ะความรู้เรากับเด็กแทบจะเท่ากันเวลาเรา search อะ keyword อะถ้าสมมุติวันนี้อาจารย์ยา search คำว่าการจัดการชั้นเรียน เนี่ยผู้ฟังก็อาจจะไป search เหมือนกันอะแต่ว่าสิ่งที่ไม่เหมือนกันคือประสบการณ์ประสบการณ์ของเราที่ที่เราสามารถที่จะ
ฮะ
sharing หรือว่ากิจกรรมที่มันเกิดในชั้นเรียนต่างหากล่ะที่มันคือสิ่งที่มันเขาเรียกว่า unique อะมันไม่มันไม่สามารถหาได้ที่ไหนตรงนี้ค่ะก็ก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญดังนั้นคลาสปฐมนิเทศของอาจารย์ยาอาจารย์ยาบอกเลยว่ามีงานอะไรบ้าง
อืม
นะคะจะแจ้งเลยเขาจะได้เตรียมงานแล้วส่งเมื่อไหร่บอกวันแบบชัดเจนเลยนะคะในในวันแรกแล้วก็อาจารย์ยาคล้ายๆกันอาจารย์ยาเนี่ยเรียนกับอาจารย์ยานะขอไม่คุยอาจารย์ยาจะบอกงี้เลย
อ่าอ่า
ถ้าคุยเนี่ย อาจารย์ยาจะให้ไปนอกห้องเลยนะหรือไม่ก็มาสอนแทนอาจารย์จะหลับก็ได้อาจารย์ไม่ว่าจะเล่นมือถือไม่ว่าแต่ห้ามคุยอันนี้แบบขอขอร้องเพราะว่าเพราะว่าเราถือว่าถ้าคุณคุยแล้วแปลว่าคุณไม่ฟัง
อืม
อ่าแล้วก็ถ้าส่งงานเลทร้อยคะแนน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตัดเลยอาจารย์อาจารย์อาจารย์รับนะแต่คะแนนเต็มห้าสิบ
อ่า คล้ายๆผมเลยครับ
เออจะเราเราเราต้องแบบว่าเนี่ยคือการจัดการชั้นเรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยเราเราต้องทำความเข้าใจมาเลทได้
อืม
สิบห้านาทีหรือสิบนาทีหรือหรือยังไงก็ต้องกำหนดให้เขาไปเลยเพราะฉะนั้นอันนี้ถือถือว่าสำคัญอันนี้เป็นเป็นเรื่องการการจัดการชั้นเรียนที่สำคัญมากๆก็เห็นด้วยว่าเราไม่ใช่ไม่ใช่แบบจะมาสอนเอาความรู้ในชั้นเรียนอย่างเดียวแล้วเนาะ
อ่า
เราต้องจัดกิจกรรมอะไรที่มันให้เกิดคุณค่าในชั้นเรียนซึ่งก็มีเทคนิคเยอะแยะเลย